สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กำลังจะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาโดยประมาณครับ เข้าหน้าร้อนแล้วก็ 6 โมงเย็นก็ไม่มืดเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าหน้าหนาวก็มืดเลยแก วันนี้ก็มาฉีดฮอร์โมน ไอ้ฉีด ไม่ใช่ฮอร์โมนครับ ฉีดปุ๋ยหมัก มัน ฟักทอง แล้วก็ถากรุ่นมันเนาะนายเนาะ มากับลูกชาย
สวัสดีครับ
นู่นภรรยาผมนะครับ นู่นกำลังเก็บผักหวานครับ มา น้องเชฟ วันนี้เองจะไปเก็บผักหวานนะนายเนาะ
ครับ
จะเอาไปแกงกินตอนเย็น ไป นี่ครับ นี่ครับพ่อพี่น้อง ถ้าใครดูผมประจำก็จะดูครับ ที่ว่าผมเด็ดใบมันนะครับพ่อพี่น้อง ช่วยในการผลิใบของผักหวาน นี่ก็ปุ๋ยหมักครับ ทำเอง ไปนายไปเก็บเลย ต้นนู้นเหมือนกัน ต้นใหญ่ลูกไปเก็บ นี่ครับปุ๋ยหมักผม นี่ครับ ถามว่าธรรมชาติออกไหมครับ ก็ออกเหมือนกันครับ แต่ว่าออกไม่ค่อยหลายครับ นี่ครับ ต้นนี้ที่ว่าผมไม่ได้ผลิใบมันก็เริ่มออกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะครับเนี่ย เดี๋ยวดูต้นที่ว่าผมผลิใบเลยพ่อพี่น้อง ต้นนี้ก็เก็บแล้วครับเนี่ย ต้นนี้ แล้วก็มาเก็บต้นนี้ครับ ที่ให้เปรียบเทียบไปดูครับพ่อพี่น้อง นี่เห็นไหมพ่อพี่น้อง ต่างกันไหมครับ นี่ครับ ผักหวานป่าเท่านั้นนะ ผักหวานธรรมชาติดูเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผักหวานธรรมชาติครับ เพียงแต่ว่าผมใส่ขี้งัว ใส่ฝุ่น ก็ใส่ใบผักกาดเนาะนายเนาะ
ครับ
ก็ไอ้ต้นถั่วดินเนาะนายเนาะ
ครับ
นี่ก็เห็นไหมความแตกต่างเนี่ย อันนี้ที่ว่าผมถ่ายทำให้ดู อันนี้คือไม่ได้เด็ดเลยครับผมพี่น้อง ดูความแตกต่างครับผมพี่น้อง คือธรรมชาติของต้นไม้นะครับ เขาต้องผลิใบก่อนครับ แล้วก็เขาเนี่ยเขาก็จะรัดยอดใหม่นะครับผมพี่น้อง ดู นี่เจอฝนแค่ทีเดียวครับ ปีนี้ฝนเพิ่งตกมาครั้งแรกครับ ครั้งเดียว ประมาณต้นเดือนกุมภา วันนี้ก็ วันนี้ที่เท่าไหร่นาย 14 กุมภา กุมภาพันธ์เนาะ วันอะไร วันวาเลนไทน์
ครับ
วันแห่งความรัก <laughs> นี่ครับ ก็สุขสมหวังกันทุกคนนะครับ วันแห่งความรัก นี่แหละครับผมพี่น้อง ดูว่าเห็นไหมครับ ก็ลองไปทำดูครับผมพี่น้อง แต่นี่ผมไม่ได้บำรุงเลยครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใส่ครับ ใส่แต่ฝุ่น ก็ไอ้ต้นถั่วดินที่ว่าปลูกไว้ตอนนั้น แล้วก็ใบผักกาด ใบหัวไชเท้านะครับ ด้วยพ่อพี่น้อง นาย ยอดสั้นๆแบบนี้ไม่ต้องเก็บด้วยนายเด้อ แบบนี้ ยอดสั้นๆแบบนี้ เก็บแต่ยอดแบบนี้ได้นายได้ นี่ นี่ แบบนี้ เออ แบบนั้นก็ได้ เออ เอาไปต้มจิ้ม นี่ครับ เพราะว่าเองจะได้ไปเก็บทีหลัง นี่ครับพ่อพี่น้อง ลองทำดูครับพ่อพี่น้อง อันนี้ย้ำนะครับ อันนี้คือ เอาไปกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรครับ แบบธรรมชาติหวานจ่อยนะพ่อแม่พี่น้องนะ ดูมือยอด เอานายเก็บ ไอ้นายใส่ยอดกันนี่ ไอ้นายทำกันนี่ได้นี่ ไอ้นายก็หักกลางมันนี่ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เด็ดน้ำมันออก เด็ดตรงนั้นมันออก นั่นแหละ เพราะว่ากกมันกินไม่ได้ เห็นความแตกต่างไหมครับพี่น้อง ดูเลยครับ นี่นะครับ ก็เป็นเชาวน์ภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่บอกมานะครับ แม่ผมก็บอก ผมทำมา 2 ปีแล้วพ่อพี่น้อง ก็ได้กินของแกจริงๆครับ ได้กินก่อนไอ้อันที่ว่ายังไม่ได้เด็ด เด็ดใบช่วยในการผลิใบนะครับพ่อพี่น้อง นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับ ต้นที่ว่ายังไม่ผลิใบดูเลย มันเป็นยอดสั้นครับ อันนี้นิดหน่อย สไลด์ผมก็ไม่เก็บครับ เพราะว่ามันเป็นผักหวานสวนเจ้าของ เอาไว้มันรัดแล้วไว้กินต่อเนาะนายเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ ก็เป็นเกร็ดเคล็ดลับเล็กน้อยๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนแล้วครับ และ FC นี่นะครับ แต่ย้ำว่าผักหวานนี่ธรรมชาตินะครับ ที่ผมเคยบอกทุกทีครับ ที่ว่าถ่ายทำผักหวานคือผักหวานเขาต้องมีพี่เลี้ยงนี่ครับ ต้นไม้หมู่นี้แหละ เนี่ย เพราะว่ารากเขาจะไปชอนไชตามต้นไม้หมู่นี้แหละครับ ต้นไม้กับสวน เอาไว้ โอเคครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ กับสโลแกนผมครับ คนขยันครับ ไม่มีวันตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน ชอบก็
กดไลค์
ใช่ก็
กดติดตาม
ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย